ดวงประจำวันสำหรับวันนี้ก็ วันที่ 5 ตรงกับวันศุกร์ เดือนกรกฎาคม แรม 14 ค่ำเดือน 7 ปีมะโรง ท่านที่เกิดอยู่ในวันนี้เราก็จะมาพูดถึงดวงรายวันกันว่าเป็นอย่างไร ในแต่ละวันนั้นการดูดวงนั้นก็เป็นการเชื่อของแต่ละบุคคล คำโบราณท่านก็ได้กล่าวเอาไว้ว่าการที่เราจะออกจากบ้าน หรือออกจากเคหสถานบ้านช่อง นั้นก็ควรต้องดูฤกษ์ดูยามถ้าหากว่าเราออกในเวลาที่ดีเราก็จะเป็นสิริมงคลกับตัวของเราถ้าหากว่าเรา ออกไปในยามที่เรียกว่าไม่ดีก็จะเป็นอัปมงคลกับชีวิตของเราในวันนั้น ในช่วงนี้ถ้าหากว่าท่านจะออกจากบ้านก็ให้ท่านดูฤกษ์ดูยามให้ดีเรามาฟังกันได้ในคลิปนี้เรามีคำตอบให้ท่านได้รับฟังกันในช่วงนี้สำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์ในวันนี้ถ้าหากว่าท่าน จะออกจากบ้านหรือว่าท่านตื่นนอนตอนเช้าให้ท่านล้างหน้าแปรงควันนั้นให้ท่านหันหน้าไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือ จะเป็นทิศที่เป็นเอกลักษณ์และเป็นทิศที่มีอำนาจมีวาสนาดวงของท่านก็จะดีในวันนี้ สำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์ในวันนี้ ในเรื่องของการงานในวันนี้ท่านจะมีข่าวดีมาจากในเรื่องของการงานที่ท่านติดต่อเข้าไว้วันนี้ท่านจะได้ดังใจที่ท่านต้องการไม่ว่าท่านจะไปติดต่องานอะไรไว้จะมีผลสำเร็จในวันนี้ในเรื่องของการเงินนั้นเงินของท่านก็จะมีเข้ามาหาตัวท่านอยู่เรื่อยๆในช่วงนี้ก็ถือว่าการเงินการทองนั้นท่านมีใช้สอย อยู่ตลอดเวลาในเรื่องของคนรัก ถ้าหากว่าท่านยังเป็นโสดอยู่ในช่วงนี้ท่านก็จะมีเสน่ห์อย่างมากจะมีคนเข้ามาพูดคุยหรือว่ามาทักถาม ชวนคุยกันอยู่ในช่วงนี้ สำหรับสีที่เป็นมงคลในวันนี้ก็คือสีแสด จะเป็นสีที่มีอำนาจและมีวาสนาในวันนี้ ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันจันทร์กันบ้าง ถ้าหากว่าท่านตื่นนอนตอนเช้า ท่านจะล้างหน้าแปรงควันให้ท่านหันหน้าไปทางทิศเหนือ จะเป็นทิศที่ดีของท่านที่เกิดอยู่ในวันจันทร์ในวันนี้ในเรื่องของการงาน ท่านที่เกิดอยู่ในวันจันทร์ในวันนี้ก็เหมาะกับการลงทุนไม่ว่าท่านจะลงทุนอะไรหรือว่าจะเปิดกิจการค้าขายก็ถือว่าในช่วงนี้จะมีความสำเร็จก็ถือว่าเป็นโอกาสดีของท่านที่เกิดอยู่ในวันจันทร์ในวันนี้ในเรื่องการเงินการทองในวันนี้ก็ให้ท่าน ระวังอาจจะมีคนมาหลอกลวงอาจจะมีลูกน้องก็ให้ท่านระวังเขาไว้บางคนนั้นก็จะคิดไม่ซื่อกับเราอาจจะมาหลอกลวงหลอกให้เราเชื่อหรือว่าเสียเงินก็ได้ในวันนี้ในเรื่องของความรักถ้าหากว่าท่านยังเป็นโสดท่านจะเจอเนื้อคู่ที่แท้จริงในวันนี้ สำหรับสีที่เป็นมงคลในวันนี้นั่นก็คือสีปลอน สีปรอนนี้จะเป็นสีที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันจันทร์ในวันนี้ ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันอังคารกันบ้าง สำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันอังคารในวันนี้ถ้าหากว่าท่านตื่นนอน ตอนเช้าท่านจะล้างหน้าแปรงควันให้ท่านหันหน้าไปทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ จะเป็นทิศที่ดีจะเป็นทิศที่มีเสน่ห์ท่านจะไปไหนมาไหนจะมีคนนิยมยกย่องตัวท่านเสมอในเรื่องของการงานท่านที่เกิดอยู่ในวันอังคารในวันนี้ให้ท่านระวังอาจจะมีการชิงดีชิงเด่นกันในด้านของทำงานในวันนี้ถ้าหากว่าท่านทำงานอยู่ที่โรงงานหรือว่าที่ส่วนรวมอาจจะมีการอิจฉาริษยากันได้ในวันนี้ ในเรื่องของการเงินในวันนี้ท่านจะมีรายรับและจะได้จับเงินก้อน แต่ให้ท่านระวังในเรื่องการใช้จ่ายในวันนี้อาจจะมีการจ่ายอยู่บ้างในช่วงนี้ก็ให้ท่านประหยัดเอาไว้บ้าง สำหรับคนรักก็แลดูเงียบๆไม่มีอะไร ก็ถือว่าเขายังอยู่ในที่เรียบร้อยไม่มีการพูดอะไรในวันนี้ สำหรับสีที่เป็นมงคลนั้นก็คือสีขาวจะเป็นสีที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันอังคารในวันนี้ ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธกลางวันกันบ้าง ถ้าหากว่าท่านตื่นนอนตอนเช้าท่านจะล้างหน้าแปรงควันให้ท่านหันหน้าไปทางทิศตะวันตกจะเป็นทิศที่เป็นเอกลักษณ์ของท่านในวันนี้เรามาดูในด้านของการงานท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธกลางวันกันบ้าง ในด้านของการงานในวันนี้ก็รู้สึกว่างานของท่านนั้นจะ ทำอะไรก็จะมีความราบรื่นจะมีความที่เรียกว่าสำเร็จทุกสิ่งทุกอย่างไม่ว่าท่านจะทำงานส่วนรวม หรือจะทำงานส่วนตัวก็ไม่มีอุปสรรคอะไรทั้งนั้นในช่วงนี้ในเรื่องของการเงินในวันนี้อาจจะมีติดขัดอยู่บ้าง ท่านจะมีรายจ่ายมากกว่ารายรับในช่วงของวันนี้ให้ท่านระวังอาจจะชักหน้าไม่ถึงหลังก็เป็นไปได้ในเรื่องของคนรักในวันนี้ ก็ขอให้ท่านอย่าหูเบาอาจจะมีเหตุที่เรียกว่าเกิดขึ้นได้ ในเรื่อง อาจจะมีคนมายุแยงพูดจาให้เรานั้นต้องเข้าใจผิดกันได้ให้ท่านระวังในเรื่องการเข้าใจผิดหรือว่าการพูดการจาในวันนี้สำหรับสีที่เป็นมงคลนั้นก็คือสีขาวจะเป็นสีที่เป็นเอกลักษณ์ของท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธกลางวันในวันนี้ ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธกลางคืนกันบ้าง ถ้าหากว่าท่านตื่นนอนตอนเช้า ท่านจะล้างหน้าแปรงควันให้ท่านหันหน้าไปทางทิศเหนือ จะเป็นทิศที่ดีเป็นทิศที่มีเสน่ห์กับตัวของท่าน ท่านจะทำอะไรในวันนี้จะเป็นผลสำเร็จทั้งนั้น เรามาดูในด้านของการงานของท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธกลางคืนกันบ้าง ในด้านของการงานในวันนี้ท่านจะเหนื่อยหน่อย จะมีงานบางสิ่งบางอย่างนั้นทำแล้วต้องกลับมาทำอีกรู้สึกว่างานนั้นจะทำให้ท่านปวดหัวและคิดหนักในช่วงนี้ การเงินในวันนี้ก็จะมีเงินที่เรียกว่าหมุนเวียนเข้ามาหาตัวท่านอยู่ตลอดในช่วงนี้ก็ถือว่าท่านมีจับจ่ายใช้สอยไม่ขาดมือในเรื่องของคนรักในวันนี้ก็ให้ระวังถ้าหากว่าท่านมีคนรักที่อายุน้อยกว่าเราก็ให้ท่านระวังเขาอาจจะแง่งอนจะทำอะไรก็จะเอาแต่ใจของตัวของเขาจึงทำให้เรานั้นต้องคิดมากในช่วงนี้ สำหรับสีที่เป็นมงคลในช่วงนี้สำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธ กลางคืนสีที่เป็นมงคลนั้นก็คือสีน้ำเงิน จะเป็นสีที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธกลางคืนในช่วงนี้ ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันพฤหัสกันบ้าง ถ้าหากว่าท่านตื่นนอนตอนเช้าท่านจะล้างหน้าท่านหันหน้าไปทางทิศใต้ จะเป็นทิศที่ดีจะเป็นทิศที่เป็นมงคลสำหรับท่านในวันนี้ เรามาดูในด้านของการงานกันบ้างในช่วงนี้ การงานของท่านในวันนี้ก็จะมีความราบรื่นดีงานทุกสิ่งทุกอย่างที่ท่านทำนั้นจะมีความสำเร็จและจะมีคนคอยให้กำลังใจคอยช่วยเหลือท่านอีกต่างหากในเรื่องของการเงินในวันนี้อาจจะมีสะดุดอยู่บ้างในช่วงเช้าๆแต่พอถึงตอนบ่ายๆตอนเย็นๆท่านจะได้จับเงินก้อนในของวันนี้ สำหรับสีที่เป็นมงคลนั้นก็คือสีบรอนซ์ จะเป็นสีที่ดีเป็นสีที่เป็นเอกลักษณ์ของท่านที่เกิดอยู่ในวันพฤหัสในวันนี้ ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันศุกร์กันบ้าง ท่านที่เกิดอยู่ในวันศุกร์ในวันนี้ถ้าหากว่าท่านตื่นนอนตอนเช้าถ้าหากว่าท่านจะล้างหน้าให้ท่านหันหน้าไปทางทิศใต้ จะเป็นทิศที่ดีเป็นทิศที่เป็นเอกลักษณ์ของตัวท่าน วันนี้ท่านจะทำอะไรก็จะเกิดมรรคเกิดผลจะทำแล้วก็จะมีความสำเร็จอยู่เสมอ ในเรื่องของการเงินในวันนี้ ถ้าหากว่าท่านจะลงทุนอะไร ก็ถือว่าจะเป็นกำไรที่ดี จะมีเงินต่อยอดอีกต่างหาก ในเรื่องของความรักในวันนี้ ก็ถือว่า จะไม่มีอะไรความรักก็จะราบรื่นดี ในเรื่องสีที่เป็นมงคลของท่านที่เกิดอยู่ในวันศุกร์ในวันนี้ก็คือสีเหลือง จะเป็นสีที่เป็นเอกลักษณ์และเป็นสีที่มีอำนาจและมีวาสนาในวันนี้ ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันเสาร์กันบ้าง ถ้าหากว่าท่านตื่นนอนตอนเช้านั้นให้ท่านหันหน้า หรือว่าท่านจะล้างหน้าท่านหันหน้าไปทางทิศตะวันออก จะเป็นทิศที่เป็นเอกลักษณ์และเป็นทิศที่มีอำนาจในวันนี้ สำหรับในเรื่องของการงาน ท่านจะทำงานอะไรวันนี้ต้องใจเย็นๆจะทำงานอะไรก็ต้องตรึกตรองเสียก่อนมิฉะนั้นอาจจะมีการผิดพลาดได้ถ้าหากว่าเราใจร้อนงานทุกสิ่งทุกอย่างจะสะดุดได้ในวันนี้ให้ท่านระวังเขาไว้ ในเรื่องของการเงิน การเงินในวันนี้อาจจะมีญาติพี่น้องเข้ามาขอความช่วยเหลือจากท่านบางท่านนั้นก็อาจจะเป็นเพื่อนฝูงหรือบางท่านบางรายก็อาจจะเป็นพี่น้องของเรามาขอความช่วยเหลือในวันนี้ สำหรับในเรื่องของคนรัก คนรักก็เอาใจดีพูดจาดีวันนี้จะทำอะไรก็เป็นที่ปรึกษากับตัวของเรา ในเรื่องสีที่เป็นมงคลในวันนี้ท่านที่เกิดอยู่ในวันเสาร์ สีที่เป็นมงคลนั้นก็คือสีขาวจะเป็นสีที่เป็นเอกลักษณ์ในตัวของเราจะทำให้ตัวเรานั้นมีอำนาจมีวาสนาจะไปเหนือไปใต้ก็มีคนสนใจมีคนเอาอกเอาใจเราอีกต่างหาก ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ท่านได้เข้ามาฟังคลิปของเราในดวงประจำวันในวันนี้ก็ขอให้ทุกท่านจงโชคดีกันทุกคนครับ สวัสดี